เมื่อเราไปยึดอะไร แล้วเราไม่สามารถจัดการในสิ่งนั้นได้ด้วยตัวเราเอง ซึ่งเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้เองหรอกค่ะแม้แต่ใจเราเองอย่างที่อาจารย์ว่าเลยว่า จิตเราหรือว่าความคิดเราอารมณ์เรามันไม่นิ่งนะคะ มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้
มันไม่เที่ยงใช่
ตลอดเวลา ซึ่งซึ่งจริงๆความทุกข์ทุกอย่างอะที่โบเจอมามันเริ่มต้นจากตัวเราเองนั่นแหละ นะคะ เมื่อเรารู้ว่า สิ่งที่เรายึดจะทำให้เราเป็นทุกข์เราก็วาง พอเราวางได้เราก็เห็นว่าทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ เปลี่ยนแปลงตามเหตุปัจจัยของมันเองตลอดเวลา แล้วสุดท้ายในปัญหานั้นๆที่เจออะมันก็จะ หายไปตามตามเหตุและปัจจัยของมันเองนั่นเองนะคะ ก็ อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะเริ่มต้นจากการ นั่งสมาธิเหมือนตอนเด็กๆที่ครูสอนเลยเพราะโบก็เป็น
ใช่
คนหนึ่งที่เริ่มนั่งสมาธิตั้งแต่นั่งสมาธิหนึ่งนาทีก็ไม่ได้ นั่งสมาธิแล้วก็เจอปัญหาเรื่องว่า โบคัน
อ่าโบคัน
โบโบคันโบเหมือนโบรู้สึกเหมือนโดนมดกัด แล้ว อาจารย์อังก็สอนเนี่ยค่ะอย่างที่อาจารย์อังสอนและพูดเมื่อสักครู่นี้เลยว่าให้ไปพยายามโบนั่งทุกวันเลยนะมาปีกว่าๆแล้ว การนั่งสมาธิทุกคืนนะคะมันที่โบเริ่มเลย เพราะว่าทำให้หลับสบาย
ใช่